สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวคุกกี้ตัวใหม่กัน ในคลิปนี้ก็จะเป็นนี่เลย คุกกี้รสหอมหมื่นลี้สีส้มนะครับ <laughs> patch เนี้ยมีตัวใหม่เข้ามา 3 ตัวไว้ยปรากฏว่ารีวิวไปแล้ว 2 ตัว ไม่ว่าจะเป็นเจ้านี่หรือว่าเจ้าเนี่ยแม่งกากทั้งคู่นะครับ ดังนั้นความหวังเนี่ยต้องมาลงที่เจ้านี่และขอเหอะเก่งสักทีกราบ <laughs> ใช้คำว่ากราบเลยปะดูข้อมูลกัน ตัวนี้นะครับเป็นคุกกี้เกรด epic สายโจมตีระยะไกล ตำแหน่งก็จะเป็นกองกลาง cool time skill เริ่มต้น 10 วินะครับ ผมมองว่าไวมาก เพราะว่าตำแหน่งในส่วนใหญ่อะผมลองไปเทียบแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ 12-13 วิขึ้นไป ดังนั้น 10 วินี่คือแบบโคตรเร็ว ต่อมา skill นะครับทำนองผีผาสุดไพเราะ เมื่อบรรเลงผีผากลีบดอกหอมหมื่นลี้สีส้ม จะลอยไปสร้างความเสียหาย รวมถึงมอบ debuff ลดพลังโจมตีให้กับศัตรู ซึ่งในระหว่างที่ใช้ skill ความเสียหาย critical ของคุกกี้รสหอมหมื่นลี้สีส้มจะเพิ่มขึ้นนะครับ โอ้โดยความเสียหายจาก critical นั้นจะสร้างความเสียหายได้มากกว่าปกติ ความเสียหายสูงสุดตามสัดส่วน พลังชีวิตสูงสุดอยู่ที่ 300,000 เฮ้ยทำไมมันแบบไม่ค่อยมีอะไรเลยวะ <laughs> มีแค่ลดพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มความเสียหาย crit ซึ่งแม่งถ้าเทียบกับเจ้าตัวสีทองเนี่ยดูจะด้อยกว่าด้วยสีทองมันยังมีโล่มีอะไรใช่ไหมอ่ะไม่เป็นไรต่อมานะครับเปอร์เซ็นต์ต่างๆ ระยะเวลาบรรเลงผีผาอยู่ที่ 10 วินะครับ ความเสียหาย1ครั้ง 209.2% ของพลังโจมตี ความเสียหาย1ครั้งเมื่อเกิด critical อยู่ที่ 255.5% ของพลังโจมตี บวกคุกกี้ ความเสียหายตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุดอยู่ที่ 33.5% นะครับ ความเสียหาย critical 20% นาน 10 วิ ซ้อนทับสูงสุดก็คือ1 วิเหรอ ไม่ใช่ 1มันใช้คำผิดป่าวะ <laughs> ซ้อนทับสูงสุด 1 วินาทีนะนี่แม่งเอ๊ะและต่อมาเริ่มพลังโจมตี 15% นาน 10 วิ ซ้อนทับสูงสุดก็คือ 2 อันนะครับ โอเค นี่ก็เป็น skill คร่าวๆนะ แน่นอนว่าจากที่อ่านมาเนี่ยเขาเป็นตัว damage แหละ ก็เลยใส่ของไปประมาณนี้ก่อน เท่าที่ได้ก็จะเน้นเพิกเฉยนะครับ แบบนี้เลย มีความเร็วอันนี้ไม่ได้จำเป็นหรอก ถ้าว่ามันไม่มี op อื่นก็เลยใส่ไปก่อน <laughs> ต่อมาท็อปปิ้งนะครับ เป็นโจมตีล้วนออฟลองและความเสียหายแล้วก็ cool time ถ้าเป็นไปได้นะ โอเค เดี๋ยวก็ไปลองใช้งานจริงกันดีกว่าไปครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปลองลงด่านกัน เมื่อกี้ผมแอบไปตีโหมด master มา โอ้โห ตัวโคตรบางเลยครับ เป็นปัญหาที่เจอได้บ่อยมากในช่วงเวลานี้ตัวละครตัวใหม่ๆแบบบางอ่ะ skill จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเส้นๆไปข้างหน้า ซึ่งดูแบบธรรมดานะ ในมุมมองผมอะมันไม่ได้ว้าวนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะคือถ้าตัวประมาณนี้เราไปใช้ตัวเก่ามันยังเก่งกว่าเลยอันนี้คือไม่ได้บ่นว่ามันกากนะเพราะว่าตัวเก่ามันเก่งกว่าจริงๆนะครับก็จะเป็น skill เส้นๆพุ่งไปข้างหน้า มาครับมาลองของจริงกันดีกว่าที่ arena เซิร์ฟ pure เลยก็จากอันดับตอนนี้ผมไม่เจอคนใช้เลยแม้แต่คนเดียวนะครับตั้งแต่วันที่มันเข้ามาคือเงียบมากเนี่ยทุกคนดู top เซิร์ฟไม่มีใช้เลยทีมป้องกันนะครับก็ไม่ได้มีคนจัดทีมจ๋าๆมาตีใส่เราดังนั้นก็เลยแบบอ่ะชั่งน้ำหนักรอเลยว่าไม่น่าจะใช้งานได้จริงนะแต่ว่าเราจะลองให้เจ้าสีทองเนี่ยเอาออกไปเลยโคตรอ่อมนะครับเราจะแปลงจากทีม meta ก่อน ผมมองว่าไปกับโกชีตดีเพราะว่าโกชีตอ่ะมันมี buff ที่คอยสนับสนุนทีมที่เป็นสายโจมตีระยะไกลแบบเดียวกับมันนะครับดังนั้นก็ขอเป็นแก๊งนี้ไปก่อนดูกัน นี้ meta เก่าแก่มากถ้าเราแพ้นี่ก็ไม่ต้องทำอะไรกินแล้วครับ <laughs> เอาจริงถ้าแพ้ก็คือแบบมึงปิดเกมเลย พูดเล่นนะอาจจะแพ้จริงก็ได้ <laughs> skill นะครับเห็นไหมว่าพุ่งไปข้างหน้าแล้วธรรมดามากแล้วเหมือนตัวเขาเนี่ยจะมีความบางตอนนี้ที่เราไม่ตายก็เป็นเพราะว่าเราอะยังไงที่ไม่ตายตอนแรกแบบตอนเริ่มต้นเกมเพราะว่าเขาเป็น meta เก่าเรานึกสภาพขนาดนี้ตี meta เก่านะถ้าไปเจอ meta ยุคปัจจุบันตึงๆนะครับรับรองไม่รอดเนี่ยอันนี้คือชนะเพราะฟลุกนะครับเพราะฟลุกนะเห็นไหมทีมเขายังไม่ได้สดใหม่ damage คือแม่งกระจึงเดียวเบามากแล้วตัว แบบนี้มันเน้น damage ครับแต่ว่าตัวมันคือบางเกินไปเว้ยแล้ว damage ก็แบบขี้หมูขี้หมา จะไปเทียบกับพวกนักธนูเทียบกับโกชิตคือแบบคนละเรื่องนะครับดังนั้นเดี๋ยวดูทีมนี้ดีกว่า one shot จ๋าใส่เราแน่นอนนะครับเขาบึ้มมาแน่ดูทุกคนนะเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ก็จะเหนื่อยหน่อย <laughs> คือพอเราได้ตัวที่เป็น damage มันรวมกันเยอะเกินอ่ะมันจะเจอปัญหาที่ว่าแย่งกันออก skill หรือบางทีตัว damage ส่วนใหญ่มันจะบางเกือบหมดเลยทำให้ แย่งกันใช้ขนนกนะครับเดี๋ยวลองอีกทีซิอันนี้ขอเป็น Burning Spike แล้วกันBurning Spike นะครับ อันนี้ก็จะเป็น meta หนึ่งแทงที่เรียกได้ว่าเล่นได้ง่ายที่สุดในปัจจุบันนะเห็นไหมตัวละครคือแบบอ่อมมาก skill ธรรมดามากครับไม่ได้มีจุดเด่นคือมันมาจากเซิร์ฟจีนใช่ไหมเห็นอะไรคุณลองมาจากเซิร์ฟจีนผมก็ไม่แน่ใจเพราะไม่ได้เล่นเซิร์ฟจีนไงก็เลยแบบเหมือนก๊อปปี้ตัวมาแล้วตัวมันคงจะเป็น skill เก่าซึ่งไม่ได้ buff อะไรเพิ่มมาใหม่ทำให้แบบเหมือนเราเอาคุกกี้ยุคเริ่มต้นของเกมมาอัดในยุคปัจจุบันนะครับมันทำให้ตัวมันไม่สามารถยืนได้ในยุคนี้แล้วดังนั้นทำใจรอเลยครับเนี่ยอันนี้เป็นแสงจันทร์ด้วยแสงจันทร์คือแบบยังเป็น meta เบอร์รองไปถ้าสู้ไม่ได้ก็นั่นแหละ คงจะไม่ไหวนะครับ แอบท้อใจเหมือนกันนะเนี่ยเข้ามา3ตัวคือแบบรักษาสมดุลหน่อยก็ได้ให้มันมีสักตัวได้พอได้สุ่มได้พอได้จับหน่อยเนี่ยโอ้โหขนาดเจอ meta เก่ายังเหนื่อยที่สู้ได้นี่เพราะว่าฟุกนะครับอย่างที่บอกว่าเขาเป็นแสงจันทร์นะ โอ้ เอาเข้าไปและแรงก็ต่างกันมากนะครับโอ้โหยิ่งเล่นยิ่งลด <laughs> เกมแบบทำให้ผมแรงลดด้วยการลองคุกกี้นะครับลองดูตีแกลนนะครับไม่ต้องไปหวังเลยตีแกนนี่ต้องใช้ทีมเฉพาะทางในการแก้เขาใช้เยติใช้อะไรพวกนี้แต่ว่าพอมาเป็นแก๊งตัวใหม่ผสมไปนะครับผมว่าเล่นไม่ไหวเนี่ย skill เริ่มต้นไวก็จริงแต่ว่ายังไงในยุคหลังอ่ะเราก็เซต mystic เซตตัวอื่นที่เป็นตัว run combo มาจัดทีมก่อนอยู่แล้วนะครับทำให้มันไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นในการ run skill นะเห็นไหมสู้เขาลำบากแต่ว่าตอนนี้แบบจังหวะดูโอเคนะเว้ยดาวโคตรแน่นสมกับเป็นแกนเซิร์ฟเพียวนะครับอ่ะเดี๋ยวลองอีกสักตา ดูเอ้ยเดี๋ยวก่อนเรายังไม่ลองเซตอื่นเลยเดี๋ยวลองเป็น2แท้งดูไหมครับแบบนี้นะไอ้2ฮิลพูดผิด ก็จะมีเฟอร์เร็กคิมส่วนแล้วก็เจ้านี่ส่วนเจ้าเนี่ยจะได้ buff จากโกชิตในการทำให้มันอ่ะยืนได้นานมากขึ้นนะครับ support สายเดียวกันนะโอเคขอดูจังหวะหน่อย1แท้งเจอ1แท้งทีมเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าแตกต่างกันที่ตัว damage ก็คิดง่ายๆเจ้าตัวใหม่จะเอาอะไรไปสู้นักธนูนะนักธนูเป็น Ancient Legend ใช่ไหมเป็นตัวตึงกว่าอยู่แล้วนะครับดังนั้นมันก็ไม่ได้โอกาสในการแย่งสล็อตของตัวที่มันเทพๆนะเห็นไหมเห็นก็แตกต่างโอเคดังนั้นทำใจเราเลยครับ patch นี้สรุป3ตัวนะกากทุกตัวนะครับแล้วก็ไม่ได้มีบทเลยในโหมดใดโหมดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นลงด่านผมลองแล้วลงด่านก็หน่อม arena หน่อมบอสกิลนี่เอาตามตรงไม่เจอทีมนะดังนั้นก็ถ้าจะสุ่มนะสุ่มแค่ทำภารกิจพอนะมันมีภารกิจก็อย่าลืมไปทำกันโอเควันนี้มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ